สวัสดีค่ะ หงนะคะ จาก Page ใช้ดีบอกต่อค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับคลิปถูกใจนะคะ ก็คือ My Favorite เดือนกรกฎาคมนะคะ ช่วงนี้ก็มีของที่ถูกอกถูกใจหลายอย่างเลยนะคะ เพราะว่าได้ของมาเหมือนกับของมันหมดแล้วก็เปลี่ยนล็อตใหม่ใช่ไหม แล้วมันก็มีของถูกใจหลายอย่างเลย ไปดูกันเลยค่ะว่าในเดือนกรกฎาที่ผ่านมาหงชอบอะไรบ้าง เริ่มจาก skincare ก่อนไหม หรือว่าจะ makeup ดี skincare ก่อนละกันนะคะ skincare เนี่ยมีตัวที่ปลาบปลื้มชื่นชอบ เอาตัวแรกเลยแล้วจะพูดสั้นๆ เพราะตัวนี้พูดไปหลายรอบมากแล้วก็คือ Dr.Jart นะคะ เป็น ceramind จาก Dr.Jart นะคะ อันนี้คือหลอดมันขยุกขยุยขยุกขยี้แล้ว เพราะว่ามันเป็นหลอดเก่าที่รีดแล้วรีดอีกนะคะ รีดจนแบบแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ ชอบมากเพราะว่ามันทำให้หน้านุ่ม แล้วก็รู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้นจริงๆนะหนึ่งตัว ผ่านไป ทีนี้มันมีลูกงอกออกมาค่ะ จาก Dr.Jart ที่เราใช้ ceramind แล้วดีใช่ปะเจก็ลองไปดูว่าแบบมีอะไรที่น่าสนใจอีกอะไรอย่างนี้ แล้วช่วงที่ผ่านมาก็คืออย่างที่บอกว่ามันมีโดนแดดมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยออกมาเป็นงอกออกมาเป็นอันนี้ค่ะ คือตอนซื้ออะอย่างที่เห็นถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ดูเดี๋ยวดูจากลิงก์ข้างล่างคงจะมีวิดีโอที่เป็นเห่อของแบบครั้งที่แล้วครั้งล่าสุดอะเนาะ ทีนี้หงก็ได้ตัวนี้มาค่ะ คือเป็นรุ่น Renewal นะคะ v7 สองตัวนี้เนี่ยคือเขามาเป็นเซตกับ1แถม1คือหมายถึงว่า1เซตแถม1เซตในราคาถูกมากก็คือ 3,000 บาท เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าประมาณนี้ 3,000 แต่ว่ามันเซตแถมเซตนะ ก็คือหารกับเพื่อนก็ถูกลงใช่ปะคะ หงจะได้ตัวนี้มาด้วย Turnover Booster แล้วก็ V7 Renewal Serum อ๋อไม่ใช่ ของ Dr.Jart อะหงจะแยกเป็นอีกวิดีโอนึงเลย คือไม่ได้อยู่ในเหอด้วย มันจะแยกเป็นอีกวิดีโอนึง ถ้าสมมติว่าวิดีโอนี้ออกก่อน ก็จะเป็นเดี๋ยวรอดูอีกวิดีโอนึงของ Dr.Jart โดยเฉพาะเลย คือไม่ได้เงินแต่ว่าอยากทำจริงๆ เพราะว่าชอบมากนะคะ คือไม่คิดว่าแบบเครื่องสำอางที่เราเห็นขายในทีวีอ่ะ จะแบบมันจะโอเคอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าจะทำวิดีโอแยกออกมาอีกอันนึง ถ้าสมมติว่าวิดีโอนี้ออกก่อน ก็จะรอดูวิดีโอ Dr.Jart ถัดจากนี้ แต่ถ้าสมมติว่าวิดีโอนี้ออกทีหลังก็แปลว่าทุกคนจะได้เห็นวิดีโอ Dr.Jart ของเจไปแล้วนะคะ อันนี้คือ V7 Turnover Booster ก็คือเป็นเหมือน booster เป็นเจล แล้วก็อันนี้เป็นเซรั่ม ตัวเจลอ่ะมันจะเป็นเหมือนนะ มันจะเป็นเหมือนเจลแต่เป็นใสๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ คือเป็นใสๆเสร็จแล้วมันจะเป็นกลิ่นแบบ อุ้ยทำไงดีฝาหล่นมาแล้ว เดี๋ยวค่อยหาก็แล้วกันเนาะ ฝาหล่นหายไปแล้ว คือเป็นเจล เนี้ยค่ะ แล้วมันจะซึมเร็วมาก เป็นตัวที่ แล้วกลิ่นมันหอมสมุนไพร คือมันจะเป็นตัวที่เหมือนกับ ช่วยผลัก คือเหมือนนำพาให้ ตัวอื่นๆที่เราจะทาต่อไปมันเข้าไปได้แบบดีขึ้น แล้วก็ตัวเซรั่มก็จะเป็นเนื้อเหมือนกันเลย คือเป็นเนื้อเจลเหมือนกัน นี่บีบออกมาเยอะมาก คือเป็นเนื้อเจลเหมือนกันเลย แล้วก็แบบบางเบา เกลี่ยง่าย ไม่มัน สำหรับคนที่กลัวหน้ามัน แล้วประเด็นที่ชอบคืออะไร คือใช้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว แล้วคือรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันแบบ กระจ่างใสขึ้น พวกรอยแดงที่มีอ่ะ มันจางลงไปแบบเยอะ เยอะแบบ เยอะเห็นชัดอะคือแล้วหน้าแบบผ่องขึ้นมากเวลาแบบล้างหน้าแล้วหรืออะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบนะคะ เมื่อแบบใช้กับ ceramind ร่วมกันก็เลยแบบ ปลาบปลื้มมากตอนนี้คือดี ดีแบบไม่น่าเชื่อ ต่อไปชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่ไม่ได้ซื้อเองนะคะ มาจากแบรนด์โคฮาคุฮาดะนะคะ ที่คือเขาส่งมาให้เยอะมาก แต่ว่าเราค่อยๆใช้ใช่ปะแล้วทีเนี้ยเราเริ่มใช้ตัวนี้ก่อนก็คือเป็นตัว toner ของเขานะคะ แล้วประเด็นคือเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างแบบธรรมชาติ คือมันไม่มีแบบสารกันเสีย ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เวลาเราใช้อ่ะ ก็คือเทใส่สำลีแล้วก็เช็ด แล้วมันรู้สึกว่ามันช่วย clean หน้าแบบหลังจากล้างหน้าทุกอย่างแล้วก่อนจะทาบำรุงอ่ะ มัน clean หน้าได้ดี แต่ว่ามันไม่แห้งตึง มันไม่แบบ มันไม่แอลกอฮอล์อ่ะ คือมันเช็ดแล้วมันสดชื่นนะคะ ก็เลยชอบ คือหงอ่ะ คือเจ้นั้นแบบหยุดใช้ toner ไปชุดแบบพักใหญ่มาก เพราะว่าหน้าแห้งแล้วไม่รู้สึกว่าต้องเช็ด ไอ toner ที่ผ่านมาที่ใช้ก็คือเป็นของ Face in Face ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นน้ำเช็ดหน้าที่แบบเอาไว้ทำความสะอาด แล้วทีนี้ Face in Face มันหมดแล้ว เราก็ไม่อยากเอาน้ำเช็ดหน้ายี่ห้ออื่นมาเป็น toner นอกจาก Face in Face ใช่ไหม เพราะว่าเราไว้ใจยี่ห้อนี้แล้วแบบ พอเช็ดแทน toner แล้วมันรู้สึกดี แต่ยี่ห้ออื่นที่เป็นน้ำเช็ดหน้าคือเราก็เอาไว้เช็ด ทำความสะอาดเฉยๆ ไม่ได้แบบเอามาเป็น toner แต่พอแบบเจอตัวเนี้ยก็เลยแบบเอามาลองดูใช้ชอบ เพราะว่ามันสดชื่นแล้วมันไม่บาดผิว มันไม่รู้สึกระคายเคือง มันไม่อะไรเลย มันรู้สึกเหมือนแบบเคลียร์ผิวพร้อมรับการบำรุงอะ่ะ ก็เลยโอเคมาก แล้วก็ราคาแบบไม่แพงด้วยนะคะ ไม่ถึง500 บาท อยู่ที่ขายที่วัดสัน ที่วัดสันนะคะ ชิ้นต่อไปเป็น mask นี่ เป็น black gel pack นี่ ใช่ black gel pack อันนี้นะคะ อันเนี้ยคือแบรนด์ส่งมาให้ มันเป็น หงจำยี่ห้อไม่ได้มันไม่มีเขียนในนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวหงจะใส่ลิงก์ยี่ห้อไว้ให้ข้างล่างนะคะ มันมีหงเห็นว่าเขามีขายที่มาซึ คิโย มาซึโมโตคิโยชิอะค่ะ หรือว่ามาซึคิโยป้ายเหลืองอะขายอยู่นะคะ เขาจะมีสีขาวกับสีดำ หงชอบสีดำคือสีขาวมันจะเป็นแพลตินัมหรือไข่มุกเนี่ยแหละ แต่ว่าหงชอบสีดำมากกว่า อันนี้มันจะมีลักษณะเหมือนมาของโคเซ่แต่ว่าหงชอบตรงที่มันไม่เจ็บเท่าของโคเซ่แล้วมันก็ลอกสิวเซียนได้ดีอะค่ะ แล้วมันเหมือนใช้แล้วหน้ามันก็แบบสว่างกระจ่างใสขึ้นเหมือนมันแบบดึงเอาแบบสกปรกออกไป ดึงเอาแบบสิวเซียนออกไปได้ดี แล้วไม่เจ็บมากเท่ากับของโคเซ่ไม่รู้สึกอึดอัดหน้าเวลาใช้โคเซ่หงไม่ค่อยชอบเพราะว่าแบบเวลามาร์กไปแล้วมันอึดอัดหน้ามากอะเหมือนแบบหน้าไม่ได้หายใจเลยแล้วแบบลอกมาเป็นหน้ากากคือดีก็จริงแต่แบบ รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบาย แต่ว่าอันเนี้ยตอนใช้แบบมันรู้สึกเหมือนมีฟิล์มเคลือบผิวก็จริงแต่ว่ามันไม่อึดอัดแบบหายใจไม่ออกเหมือนของโคเซ่อะก็เลยชอบอันนี้นะคะ คือ Black Gel Pack เดี๋ยวยี่ห้อหงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะเขียนไว้ให้นะคะ ว่ามันเป็นของยี่ห้ออะไร อันนี้คือเห็นใช่ไหม จะพยายามให้เห็นให้มากที่สุด ต่อไปเป็น skincare ชิ้นสุดท้ายละ คืออันนี้เพิ่งได้มาไม่นานใช้แบบครั้งสองครั้งแรกก็ชอบเลยนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เป็น paula's choice Resist Weightless Body Treatment 2% BHA นะคะ ก็คือเป็นครีมทาตัว แต่ว่ามันเป็นเหมือนทรีทเมนต์นะ หงจะใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยใช้ครีมบำรุงให้ความชุ่มชื้นตามหลัง เพราะว่าอันนี้มันมีลักษณะเป็นเจล แล้วมันจะแบบเหมือนจะบำรุงไม่พอ เพราะว่ามันเป็นเหมือนทรีทเมนต์ ความชุ่มชื้นมันไม่พอนั่นแหละ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเจล แล้วซึมง่ายมาก คือทาปุ๊บแบบซึมเลยไม่เหนียว คือทาครีมอื่นทับได้เลย แต่ที่ชอบเพราะว่าตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวลื่น เคยเป็นไหม คือผิวลื่นแบบ ลูบไปแล้วแบบ อุ๊ยตายทำไมผิวลื่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องความกระจ่างใสอะไรเงี้ยยังไม่เห็นชัดนัก แต่ว่าเรื่องผิวลื่นผิวแบบเรียบเนียนอะ เห็นเลยอะชอบมาก แต่มันไม่หอมนะ คือมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบหอมน้ำหอมอะมันเป็นกลิ่นไม่แย่แต่ก็ไม่ได้หอมอะค่ะ ตัวเนี้ยชอบ และคิดว่าแบบจะใช้ไปเรื่อยๆเราจะลองดูผลอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะ แต่ว่าเท่าที่ใช้ตอนนี้คือชอบอยู่ใน favorite เลย เพราะว่าแบบซึมเร็วตื่นเช้ามาผิวลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ skincare จบแล้ว จบแล้ว ต่อไปเป็นเล็บก่อนไหมเล็บ ช่วงเนี้ยใครตามเพจจะเห็นว่าเจ้นั้นแชร์ยี่ห้อหนึ่งบ่อยมากก็คือ ten ten เนื่องจากว่าไปประสบพบกับ ten ten มาที่ Eve and Boy แล้วช็อก เพราะว่าแบบ เฮ้ย 39 บาท แล้ว ไม่ใช่ 39 ด้วย 36 บาท ขวดละ แล้ว packaging คือดีงามมาก นอกเหนือจาก packaging คือสีชัดมาก สีเหมือนในขวดเลยอะสีสดแบบสดมาก แต่ถามว่าทนไหม ประมาณหนึ่งไม่ได้ทนแบบ โอ๊ยติดทนมากติดทนดีเหลือเกินอะไรเงี้ย คือมีหลุดลอกแต่ว่าด้วยราคาด้วยสีด้วยเนื้อสีที่ชัดเหมือนขวดขนาดเนี้ย packaging ขนาดนี้ราคา 36 บาทชอบจ้ะ เพราะเจ๊เปลี่ยนสีเล็บบ่อยอยู่แล้ว อย่างน้อยๆ มันต้องมีแบบ ถ้าทา top coat base coat ดีๆอะ4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งอะเป็นอย่างต่ำอยู่แล้ว นอกจากจะไปแบบใช้เล็บแกะเกาอะไรจนมันแบบว่าลอกล่อนนะแต่ว่ามันค่อนข้างทนนะคะ อันนี้ ten ten ชอบมากชอบมากซื้อมาตอนแรกประมาณ 4-5 ขวดมั้ง แล้วจะไปถอยเพิ่มด้วย เพราะเขามีออกสีใหม่ด้วยนะจ๊ะคุณ สีนูดสีอะไรเงี้ยออกใหม่นี่ ten ten สองอันนี้ที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเป็น S49 สีเนี้ยทาแล้วผู้ดีผู้ดีเธอ S49 นะคะ อันนี้ทาแล้วดีมากอะสวยมาก ส่วนสีนี้คือแซ่บมากเห็นมีสองแดงนะ มีแดงที่แบบสว่างกว่านี้กับแดงนี้ แดงนี้คือ S90 คือทาแล้วแซ่บอะจริงๆ เพราะมันแบบเป็นแดงเข้มๆก่ำๆแล้วแบบมันยิ่งขับให้ผิวดูขาวขึ้นไง แต่ถ้าวันไหนเจ๊อยากนิ้วคือปกตินิ้วสั้นมาก ถ้าวันไหนอยากนิ้วยาวก็จะใช้อันนี้เป็นสีนูดๆหน่อยทาแล้วผู้ดีจริงๆ S49 ย้ำ ten ten ยังไม่หมด ten ten สร้างความประทับใจกับอันนี้ด้วยค่ะ ten ten Magic Nail Polish Remover อันนี้เป็น ยาล้างเล็บแต่เป็นแบบกระปุกแบบนี้หลายคนอาจจะแบบคุ้นชินกับการที่มันเป็นฟองน้ำแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็ถูถูนิ้วใช่ไหม เจ๊อะพบว่ามันมีข้อเสียคือพอถูถูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะเล็บเราไปขูดเกี่ยวกับฟองน้ำฟองน้ำมันก็ยุ่ยติดออกมาแล้วมันน่ารำคาญแล้วแบบถ้ามันเป็นกากเพชรนะถ้าทาเล็บที่เป็นแบบกากเพชรเป็นมุกเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ ไม่ใช่สีปกติอะเป็นแบบ กากเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปขูดฟองน้ำแบบหลุดออกมาหมดเลยแต่อันนี้ค่ะพิเศษตรงที่ ข้างในมันไม่ได้เป็นฟองน้ำนะเธอ คือข้างในเขาเป็นเหมือนซิลิโคนอะเธอจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราไม่สามารถคว่ำมันได้ข้างในมันจะเป็นเหมือนแผ่นพลาสติกอะเป็นซี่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 เล็กๆเต็มไปหมดเลยอะแล้วพอเธอเอานิ้วจุ่มลงไปเนื่องจากมันเป็นซี่ซิลิโคนที่แข็งใช่ไหมมันก็จะไม่หลุดลอก เป็นผงผงออกมาแล้วมันก็จะขูดให้สีเล็บที่เป็นพวกกากเพชรอะหลุดง่ายขึ้นซึ่งมันง่ายมากจริงๆแล้วมันก็จะมีน้ำที่เป็นน้ำยาทาเล็บอยู่ในนี้แต่ข้อเสียคือมันหก ฟองน้ำอ่ะมันอมน้ำมันไม่หกแต่อันนี้มันเป็นซิลิโคนเพราะฉะนั้น เมื่อใส่น้ำยาล้างเล็บไปเยอะๆแบบที่เขาใส่มาเนี่ยมันก็จะหกมันก็จะพกไปไหนมาไหนลำบากนิดนึงเพราะว่าก็จะกังวลว่ามันจะหกไหมแต่ว่าถ้าล้างที่บ้านหรือว่าแบบไม่ได้ซีเรียสคือเอาไว้ในรถแล้วแบบว่าเดินทางเอาไว้ในรถแล้วก็ลงก็หยิบลงอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขอโทษค่ะมันก็ เจ๊ว่ามันโอเคมากเพราะว่ามันประหยัดเวลาเรื่องการล้างเล็บไปได้เลยดีจริงๆนะคะ 10 10 Magic Nail Polish Remover อันนี้ คือจะสังเกตว่าพูดเร็วมากเพราะว่าเริ่มเจ็บคอจะรีบพูดให้เสร็จ แล้วก็ของเหลืออีก4ชิ้น ทีนี้ skincare จบไปเล็บจบไปเหลือมาที่ makeup นะคะ makeup เริ่มจากอันแรกเลย อันนี้แบรนด์ให้มาเหมือนกันนะคะ cezanne แป้งเธอมันดีมากเลยอ่ะมันดีแบบ ไม่ได้ดีเวอร์วังนะแต่ว่ามันดีเกินกว่าที่คิดไว้มากอ่ะคืออันนี้ค่ะ cezanne เนาะ อันนี้เป็นแป้งไม่ผสมรองพื้นหงใช้เบอร์01เขาเป็น SPF 28 PA 3บวกด้วยนะ แป้งเขาจะเป็นแป้งไม่ผสมรองพื้นอัดแข็งฟองน้ำนุ่มแต่ว่าแบบ สภาพเยินนะแต่ฟองน้ำนุ่มนะคะแล้วก็มี กระจก ให้ด้วยอันนี้มันมีกระจกด้วยแป้งตัวแป้งเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะมีปั๊มลายเหมือนเพชรอะรอบๆด้วยนะคะอันนี้นะคะคือสวอชขึ้นมาผมคิดว่าคงไม่เห็นสีหรอกแต่ว่ามันเนียนมากแล้วมันก็เบามากแล้วมันก็คุมมันดีด้วยนะคะถึงแม้ว่าหงจะหน้าไม่มันนะแต่ว่ารู้สึกว่าน้ำมันบนหน้ามันออกมาก็ยิ่งน้อยกว่าเดิมแต่หน้าไม่ดูแห้งผากว่ะคือหน้าดูผ่องเอาจริงๆนะคืออันเนี้ยก็ทาอยู่คือหงลองเทียบกับวันที่หงทา cushion หรือทารองพื้นแล้วตบด้วยตัวนี้ สีไม่ drop อาจจะเป็นเพราะว่ามันขาวมั้งมันก็เลยแบบเวลา drop ลงมามันจะพอดีหน้าคือมัน drop แบบนิดเดียวจริงๆอะค่ะแล้วก็ หน้าไม่มันเยิ้ม พอมีเหงื่อออกนิดหน่อยอะหน้ามันผ่องอะไม่รู้สิมันมีเหมือนประกายเล็กๆแบบเล็กมากแทบมองไม่เห็นอะอยู่ในตัวเขาแล้วก็มีส่วนผสมที่บำรุงผิวด้วยนะคะสำหรับ cezanne รุ่นนี้แล้วก็ ตอนที่เขาโปรโมทคือเขาโปรโมทมันบางเบาดุจขนนกด้วยนะคือแล้วมันเบาจริงๆอ่ะหงชอบมากมันพกง่ายมันไม่หกมันเอาไว้ทับ รองพื้นก็ได้แล้ววันที่หงแบบไม่อยากรองพื้นอ่ะก็ทาเป็นแบบ primer ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เลยอ่ะแล้วก็มีคอนซีลเลอร์บ้างไม่มีคอนซีลเลอร์บ้างแต่คือตัวนี้ทำให้หน้าแบบ หน้านวลอ่ะหน้าสวยเลยอ่ะชอบมากจริงๆนะคะคือ cezanne อันนี้แนะนำนะอยากให้ไปซื้อแต่ว่าเบอร์มันน้อยนะลองดูว่ามันมีหรือเปล่าเท่าที่เห็นนะเห็นแค่1กับ2เองไม่รู้ว่าแบบคนที่ผิวเข้มกว่านั้นจะมีเบอร์หรือเปล่านะคะต้องลองไปดูเนาะ ต่อไป ส่วนใหญ่อะ makeup จะเป็นแบบ drugstore อะจริงๆ เพราะว่าแบบของ drugstore ก็ดีนะ อันนี้คือ Revlon นะคะ Ultimate All in One ไม่รู้ว่าชอบไปหรือยังในครั้งที่แล้ว แต่ว่าก็ยังชอบอยู่นะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่ารุ่นใหม่จาก Revlon คือนานๆอ่ะจะมีของถูกใจแบบจาก Revlon เป็นมาสคาร่านะ คือมาสคาร่าก็รู้อยู่ว่าแบบ Maybelline หรือ L'Oreal เขาแบบครองตลาด drugstore อยู่แล้ว แต่ว่า Revlon อันเนี้ยทำออกมาได้ดีมากเลยอะมีอย่างที่บอกบ่อยๆบอกไปหลายครั้งแล้วมั้งว่ามันมีสีม่วงสีน้ำเงินสีแดง สีแดงเป็นรุ่น all in one คือทั้งหนาทั้งยาวอะไรเงี้ยค่ะ กันน้ำด้วย แล้ว packaging คือดีสวยชอบนะคะ ใช้แล้วแบบปัดแล้วก็วึ่มขึ้นมาเหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่ดีแล้วชอบคือ Essence แต่ตัวนั้นน่ะคือเหมือนมันจะมีความแบบแห้งๆเร็วนิดนึงอะ่ะ ก็เลยแบบยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ แต่ว่าถามว่าถ้าได้ใช้จริงจังจะชอบไหม เดี๋ยวจะมาบอกอีกที เพราะว่ายังไม่ได้ test ตัว Essence จริงจังนะคะ คิดว่าเร็วๆนี้นะคะ อันนี้มาสคาร่าของ Revlon ราคาสูงนิดนึงประมาณ 400 กว่าบาท ตัวนี้นะคะ ต่อไปลิปสีนี้เลยที่ทาอยู่นี่เลย ชอบมาก อันนี้คือสี 06 นะคะ nyx lingerie เพิ่งได้มาเพิ่งเห่อไปไม่นาน เพิ่งไลฟ์มั้ง เออ ถ้าคนดูจะรู้ว่าเนี้ยอยู่ในไลฟ์ล่าสุด ไม่ล่าสุดสิไลฟ์ที่ออฟฟิศอะพกอะไรไปออฟฟิศอะไรเนี่ยแหละ คือ 06 เป็นสีออกน้ำตาล nude nude เดี๋ยว swatch ให้ดู lingerie ของ nyx สวยมาก คือทาแล้วเป็นได้สีเนี้ย ชอบมากเลย ชอบมาก ๆ เลยจริง ๆ คือมันไม่แห้งแบบแห้งผากอะแล้วก็ไม่ทำให้ปากตึงอะคือมันมีบางยี่ห้อที่เป็นลิป matte เงี้ย ทาปุ๊บปากตึงแบบยิ้มไม่ได้แกยิ้มแล้วรู้สึกเหมือนปากจะแตกอะเหมือนมันไปดึงปากเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยไม่ คือทาแล้วสบายปากมากแล้วสีติดทนนะคะ nyx lingerie เขาเป็นรุ่นที่เป็นสีนูดเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นนูดหลาย ๆ เฉดลองไปดูได้ที่ nyx นะคะ ชิ้นสุดท้ายที่ชอบ นางกลับมาค่ะ คือมีตลับนี้อยู่นานมาก แล้วแบบว่าใช้ไม่หมดสักที แล้วก็นี่คือตลับเก่าเลยนะ MAC eyeshadow นะคะ จาก MAC คือตลับใหม่เขาเปลี่ยนเป็นใส ๆ แล้วนะ เป็นตลับที่เอาไว้ซื้อ eyeshadow มาเติมนะเนี่ยคือตรงเนี้ยก็ยังใช้ไม่หมด แล้วตรงนี้ก็ยังเติมไม่เต็มด้วย แต่ตอนนี้คือหยิบกลับมาใช้หลังจากที่แบบไปใช้ Naked ไปใช้ Sleek ไปใช้ อะไรอีกอะที่ผมใช้ตัว palette อะค่ะ ช่วงที่ผ่านมาใช้ Naked กับ Sleek เยอะมาก แล้วก็ใช้เป็นแบบ Single Eyeshadow เป็นแบบอันเดียวๆอะค่ะ เยอะ ก็เลยแบบลืม MAC ไปเลย แล้วก็เอากลับมาใช้อีกทีคือ สีที่เราเลือกเอาไว้เนี่ย หรือแบบ eyeshadow ของ MAC อะยังไงก็ยังดีอยู่แล้ว แต่ว่าสีที่เราเลือกไว้เป็นสีที่เราชอบทั้งนั้นเลยอะค่ะ เนี่ย สีพวกเนี้ยคือสีที่ผมชอบหมดเลยอย่างแบบสีคาร์บอนใช่ไหมสีดำ อันนี้คือใช้ได้ตลอดอยู่แล้ว ใช่ปะสีคาร์บอนปะ ใช่คาร์บอนสีดำหรือแบบสีสเก็ตตัวนี้ ออกแบบม่วงๆดำๆหรือตัวนี้เก๋มาก อันนี้คือมันเป็นเหลือบแบบ สีน้ำตาลเหลือบเขียว ชอบมากเลยสีคลับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู อันเนี้ย มันเป็นสีน้ำตาลออกเขียว เหลือบเขียว คือพอมองปกติจะเป็นน้ำตาล แต่พออย่างเงี้ยขยับยุกยิกมันจะมีประกายเขียวออกมา ซึ่งสวยมาก แล้วก็สีอื่นๆอีกเยอะแยะเลย คือพอเอากลับมาใช้เราก็ชอบ แล้วก็คิดว่าจะมาเติมตรงเนี้ยให้เต็มด้วยสีที่ชอบจริงๆ คือกว่ามันจะเต็มอ่ะมันใช้เวลา เพราะว่าแบบถ้าไม่เจอสีที่ชอบมากๆ ก็จะไม่เอามาใส่ในนี้นะคะ ยกเว้นอันนี้สีน้ำเงินอันนี้คือเป็นสีที่แบบ ซื้อมาเพราะความเพี้ยนอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย อันเนี้ยนะคะ สีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็สีไม่ค่อยติดอันเนี้ย เป็นแม็กที่แบบ ถ้าไม่ใช้จำชื่อสีไม่ได้แล้วด้วยอะค่ะ depot มันมาตอนแรกซื้อมาเป็นอันเดี่ยว แล้วก็แบบไม่ได้เป็นอันเติมด้วยนะ เป็นอันเดี่ยวที่มีตลับมาด้วยแล้ว depot คือแกะมันออกมา แล้วก็จำชื่อสีมันไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ ไม่โอเค อันนี้ไม่ค่อยชอบ แต่ว่าที่เหลือคือชอบมากชอบหมดเลย สวยหมดทุกอันของแม็ก จบแล้วค่ะกับ Favorite ของเจ้ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบอะไรเหมือนกันไม่ชอบใช้แล้วดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเจอกันได้ในเพจใช้ดีบอกต่อเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย